สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สารคดี T-POP รายการที่จะทำให้ทุกคนได้รู้จักกับศิลปิน T-POP มากยิ่งขึ้น และสำหรับวันนี้ครับ เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ โจริญ คัมภีรพันธ์
It's so shy, make me so high แค่กลัวมันจะไม่จริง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  Like a bling bling.
โจริญ คัมภีรพันธ์หรือโจริญ 4EVE สาวหน้าเก๋ที่มีภาพจำในลุคสุดเท่โดนใจสาวๆ โดยที่มาของชื่อโจรินนั้น หลายคนอาจจะพอทราบกันดีอยู่แล้วว่า มาจากการที่คุณพ่อของเธอนั้น ตั้งชื่อของเธอเอาไว้ล่วงหน้าว่าโจ แต่เมื่อเธอคลอดออกมาแล้ว กลับกลายเป็นว่าเธอนั้นเป็นเพศหญิง พ่อของเธอจึงเปลี่ยนมาตั้งชื่อของเธอว่าโจรินแทน โดยแรงบันดาลใจที่พ่อของเธอนั้นตัดสินใจเติมคำว่าริน หลังคำว่าโจนั้น มาจากเพลงโปรดของคุณพ่อของเธอนั่นเอง ซึ่งก็คือเพลงโจลีนของดอลลี่พาร์ตัน
ชื่อโจรินนี้เขาบอกว่าได้มาจากคุณเพลงโปรดของคุณพ่อ
เพลงโจลีนเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเขียน
อ๋อโจลีนโจลีนโจลีนอะไรอย่างเงี้ยหรอใช่ป่ะใช่ป่ะดอลลี่พาร์ตัน
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
Jolene, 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 Jolene. Please don't take him just because you can.
โจรินเป็นสาวน้อยชาวเชียงใหม่ โดยโจรินเกิดเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม ปี 1999 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปัจจุบันกำลังศึกษาในสาขาวิชาภาพยนตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ โจรินคือเด็กสาวตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่มีความชื่นชอบในศิลปินประเภทเกิร์ลกรุ๊ปและบอยแบนด์มาตั้งแต่เด็กๆโดยในช่วงประมาณม.2 นั้น บอยแบนด์วงแรกที่เธอชื่นชอบและติดตามก็คือ GOT7 และคนที่โจรินชื่นชอบมากที่สุดในตอนนั้นก็คือ แจ็คสันหวัง member ชาวจีนของวง GOT7 ซึ่งล่าสุดโจรินเพิ่งมีโอกาสได้พบเจอไอดอลในวัยเด็กของเธอไปหมาดๆในรายการร้องข้ามกำแพง และด้วยความชื่นชอบในเกิร์ลกรุ๊ปและบอยแบนด์ของโจรินนั้น ก็ทำให้เธอมีความรักและความสนใจในการร้องและการเต้นมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ทักษะที่โจรินนั้นถนัด และมีโอกาสได้ฝึกฝนอย่างต่อเนื่องณตอนนั้นก็คือ ทักษะการเต้น โจรินมีโอกาสได้เรียนเต้นมาตั้งแต่เด็กๆ โดยได้สมัครในคอร์สเรียน Basic Dance แต่ปรากฏว่าเธอนั้นเข้าห้องเรียนผิด โดยคอร์สเรียนที่เธอนั้นเข้าไปเรียนมาจนจบคอร์สก็คือการเต้นแจ๊ส แต่ถึงแม้ว่าเธอจะเข้าห้องเรียนผิดห้อง แต่นั่นก็ทำให้เธอมีทักษะการเต้นที่ดีมาจนถึงตอนนี้
ลงเรียนห้องนี้ไว้แล้วหนูก็เดินไปเข้าห้องผิดแล้วแบบอ๋ออันนี้คือแบบอ๋อ
นี่คือเหตุผล
basic การเต้นเหรอหนูก็ไม่รู้หนูมารู้จนแบบจบเทอมแล้วว่าแบบอ๋อที่เรียนมาทั้งหมดคือแจ๊สนั่นเองแล้วหนูก็เรียนแจ๊สมาตลอด
<laughs> เนาะ
หลังจากนั้นพอถึงช่วงที่ต้องเข้าม.ปลาย เธอเริ่มคิดหนักและยังมองภาพไม่ออกว่า เธอจะเอาจริงเอาจังกับการเต้นแบบนี้ไปได้ถึงไหน หรือสามารถทำสิ่งเหล่านี้เป็นอาชีพได้จริงหรือไม่ และนอกจากนี้ทางบ้านของโจรินเองก็ไม่มีใครที่เอาดีทางด้านนี้เลย นอกจากตัวโจรินคนเดียว หรือเรียกง่ายๆว่าทั้งบ้านของเธอนั้นมีแต่สายวิชาการ ไม่มีใครมุ่งมาทางสายศิลปิน หรือสายการแสดงเลย นั่นจึงทำให้เธอตัดสินใจที่จะหยุดเต้นไปอยู่ช่วงหนึ่ง
ตอนที่หยุดเต้นไปก็คือตอนช่วงที่กำลังจะเข้ามปลายก็คือเหมือนแบบ เอ้ยเราต้องเริ่มจริงจังกับชีวิต แล้วอะแบบว่า <laughs> เราจะมาทางนี้จริงหรอแบบเราจะรอดหรออะไรค่ะก็เลยพักเต้นไปแล้ว
ที่บ้านไม่มีใครมาทางนี้เลยค่ะ พ่อทำงานวิศวะ พี่ก็เรียนวิศวะ น้องชายก็เรียนเก่ง 4 จุดอะไรเงี้ยค่ะ เรียกว่าในบ้านก็มีหนูคนเดียวที่ชอบอยู่บนเวทีค่ะ
แต่ถึงโจรินจะไม่ได้เอาจริงเอาจังทางด้านการเต้นเหมือนกับตอนม.ต้น ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังเคยมีโอกาสเข้าร่วมการออดิชั่นกับค่ายยักษ์ใหญ่ของทางเกาหลี อย่างค่าย SM Entertainment และแม้สุดท้ายแล้วโจรินจะไม่ได้ประสบความสำเร็จกับการออดิชั่นในครั้งนั้น แต่นั่นก็คงเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่สำหรับตัวเธอ
ตอนนั้นอยู่เชียงใหม่แล้วก็มาออดิชั่นที่กรุงเทพค่ะ ตอนที่หนูไป
ค่ายอะไร
SM ค่ะไป SM มาใช่
เหรอ
ถัดมาในปี 2018 โจรินในวัย 18 ย่าง 19 ปี ได้ขยับเข้าใกล้วงการบันเทิงอีกครั้ง จากการชนะเลิศในกิจกรรม Seed Idol และได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ AIS One Two Call Seed Sim และไม่รู้ว่านี่คือโชคชะตาหรือความบังเอิญ เพราะในปัจจุบันนั้น โจรินและเพื่อนๆในวง 4EVE ก็ได้กลายมาเป็นพรีเซนเตอร์ของ AIS 5G อย่างเต็มตัว ร่วมกับนักแสดงและศิลปินแถวหน้าอีกมากมาย ถัดมาครับหลังจากที่โจรินเคยได้รับเลือกเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Seed Sim ในปี 2018 ก้าวถัดมาที่นับว่าเป็นก้าวที่สำคัญในการเข้าใกล้ความฝันอันยิ่งใหญ่ของเธอ และก้าวสำคัญที่ว่านี้ก็คือ การที่โจรินได้เป็นหนึ่งใน 20 คน ที่ถูกเลือกให้เข้ามาเป็น trainee ในรายการ 4EVE Girl Group Star จากผู้เข้าร่วมการออดิชั่นทั่วประเทศมากกว่าพันคน และก่อนที่จะมีการถ่ายทำรายการนั้น เด็กฝึกจะต้องมารวมตัวกันเพื่อทำความรู้จักและมาเรียนปรับพื้นฐานกัน ในตอนนั้นด้วยความที่เธอเป็นคนที่อัธยาศัยดี โจรินจึงมักจะเป็นคนที่เข้าไปทักทายและทำความรู้จักกับคนอื่นๆก่อนเสมอ
โจเป็นคนที่กล้าที่จะเข้าหาคนที่แบบค่อนข้าง introvert ก่อนอย่างเงี้ยนี่ก็เลยประทับใจที่แบบว่าเหมือนโจมาคุยกับนี่คุยกับแฮนคุยกับหลายๆคนที่แบบว่าเขาไม่ค่อยกล้าเปิดใจให้ใครแต่ว่าโจเขาจะเป็นคนที่แบบเหมือนไม่อยากให้คนนั้นเหงาอะไรเงี้ยเขาเป็นห่วงความรู้สึกของคนอื่นอยู่เสมอเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่เก่งโจเป็นคนที่เก่งค่ะใช่
ในช่วงแรกในการปรากฏตัวในรายการของโจรินนั้น โจรินมีความโดดเด่นในด้านของการเต้นเป็นพิเศษ และมีทักษะการร้องอยู่ในระดับกลางๆ ส่วนทักษะการแรปนั้นเป็นทักษะที่เธอไม่เคยทำมาก่อน แต่หลังจากที่ค่อยๆได้รับการฝึกฝนทั้ง 3 ทักษะไปพร้อมๆกัน ทักษะการร้องและแรปของโจรินก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากๆ โดยเฉพาะการแรปที่โจรินมักจะทำมันออกมาได้ดีและมีเสน่ห์มากๆ เพราะโจรินมีสำเนียงการแรปที่โดดเด่นและมีความเฉพาะตัวสูงมาก
บางทีคนเราก็คิดต่าง แต่มีใครที่คิดเหมือนกันบ้าง วันหนึ่งมีมืดแล้วก็สว่าง แต่ว่าคนร่วมทางอยู่กับฉันเป็นเธอใช่ไหม
ส่วนทักษะการร้องของโจรินนั้น ก็เรียกได้ว่ามีมาตรฐานที่ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเพลงที่เรารู้สึกว่าโจรินทำ part ของการร้องได้ดีมากๆเพลงหนึ่ง ก็คือเพลงวัดใจ
หนาวเหน็บหนาวเพียงไหนเธอฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ เธอฝ่าไป
นอกจากนี้ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่โจรินมักจะถูกชื่นชมจากแฟนๆและรุ่นพี่ในรายการอยู่เสมอ นั่นก็คือการแสดงสีหน้าท่าทางในการ perform บนเวที ที่โจรินมักจะคง character ในเพลงของเธอได้อย่างโดดเด่นและมีเอกลักษณ์มากๆ
โจลินแบบผมชอบ character หน้าของเขาทุกครั้งที่ไม่ว่าจะเป็นโชว์ไหนก็ตามอะเขายัง keep character หน้าที่แบบ cool ๆได้เนี่ยไหมแบบเอ้ย
และดูทำแบบไม่ได้ปลอมเลยมันทำเป็นปกติมาก
เออดูแบบ feeling แบบเอ้ย
ในช่วงที่แข่งขันอยู่ในรายการนั้น โจรินเป็นคนที่กลัวและกังวลกับการร้องเพลงที่เป็นภาษาอังกฤษมากๆ เพราะรู้สึกว่าตนเองไม่ถนัดเรื่องการออกสำเนียงให้เหมือนเจ้าของภาษา แต่ทุกครั้งที่เธอออกมาโชว์นั้น คนดูอย่างเราๆจะแทบดูไม่ออกเลยว่า เธอกำลังมีความกังวลอยู่ภายใน เพราะโจรินมักจะออกมาทำโชว์ด้วยสีหน้าท่าทางที่มั่นใจไร้กังวลอยู่เสมอ ทำให้ภาพลักษณ์ของโจรินในสายตาของแฟนคลับ มักจะเป็นโจรินสาวเท่ สาวคูลที่ดูไม่กลัวอะไร ดูพร้อมจะท้าชนกับทุกอย่าง แต่หากใครติดตามเธอมาสักพักจะรู้ดีว่าจริงๆแล้ว ภายใต้ลุคสุดคูลนี้ จริงๆโจรินเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวมากๆ โดยทั้งช่วงที่อยู่ในรายการ หรือหลังจากจบรายการมาแล้วก็ตาม เรามักจะเห็นหลายๆโมเมนต์ที่โจรินนั้นเสียน้ำตา
เอ้ยตอนแรกแบบเฮ้ยเราจะไปกันได้ใช่ป่ะ7คนแบบ ความคิดของเด็ก7คนอ่ะมันจะไม่ตีกันเลยเหรอวะแต่มันกลับกลายเป็นว่าแบบไปด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบ เออตอนเนี้ยคือมันแน่นมากสำหรับหนูนะหนูว่าแบบโอ๊ยจะร้องไห้
หลังจบจากรายการ 4EVE Girl Group Star โจรินคือหนึ่งในผู้ชนะจากผลโหวตสูงสุดเป็นลำดับที่ 3 และหลังจากได้เดบิวต์มาแล้ว นอกจากวงจะมีกระแสที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ตัวโจรินเองก็มีกระแสที่ดีมากๆ และยังขยันสร้างตำนานไว้มากมาย เช่น คลิปเสยผมล้านวิว การตอบคำถามที่ทั้งโป๊ะทั้งฮาในรายการยังไงไหนเล่า
สเปคเป็นยังไงคะซิส
เอ้ยพูดเลยพี่นนทนนท์ไงก็พูดเลย
ชอบผลงานเขา
เขาคารมดีอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์ไม่ใช่ผลงานนะซิ
การเสียอาการจากการที่คนเข้ามาดูไลฟ์ใน IG เป็นหมื่นคนครั้งแรก
สวัสดีค่ะทั้งหมดหนึ่งมื่น ไม่กล้าพูดเลข
ความ damage รุนแรงเกินต้านของโจริน ในรายการร้องข้ามกำแพง ที่ทำให้โจรินมียอดติดตามใน IG เพิ่มขึ้นราวๆ 100,000 follower
เพิ่งเคยเจอแบบตัวจริงครั้งแรกนะ ไม่เคยคิดมาก่อนว่า damage รุนแรงขนาดนี้
และล่าสุดที่โจรินเพิ่งสร้างตำนานความแซ่บกับเพลงซูมในงาน AIS 5G Faniverse ที่สามารถตกคนเข้าด้อมได้มากมาย และยังมียอดชมคลิปที่เป็นไวรัลในทวิตเตอร์มากกว่า 200,000 ครั้ง และในปัจจุบันโจรินมียอดติดตามใน IG มากกว่า 570,000 follower และยอดติดตามใน Twitter อีกกว่า 120,000 follower ถือได้ว่าโจรินเป็นศิลปินประเภทเกิร์ลกรุ๊ปในยุคปัจจุบันที่ฮอตเป็นอันดับต้นๆณตอนนี้เลย นอกจากนี้ด้วยความน่ารักสดใสของโจริน ก็ยังทำให้แฟนคลับร่วมกันโหวตให้โจริน ได้รับรางวัลสาววัยใสโดนใจแห่งปีในอันดับที่ 2 ในงาน Kazz Award 2022 อีกด้วย
ก็ขอบคุณแฟนๆ แล้วก็ขอบคุณ For I ทุกๆคนด้วยนะคะ ที่โหวตให้ 4EVE แล้วก็โหวตให้โจนะคะ ก็จะเป็นสาววัยใสให้เหมาะสมกับรางวัลที่ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปครับ เป็นเรื่องของโจรินที่เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย เรียกได้ว่ารู้ก็ดี หรือไม่รู้ก็ได้ โดยปัจจุบันนั้นโจรินเป็นแฟนคลับที่ชื่นชอบ K-POP อย่างวง BTS และคนที่โจรินชื่นชอบมากที่สุดใน BTS ก็คือ จีมิน ส่วนศิลปินคนไทยที่โจรินชื่นชอบมากๆนั้น ก็มีทั้งศิลปินหญิงและศิลปินชาย โดยศิลปินหญิงที่โจรินชื่นชอบ ได้แก่ แพทวงเคลีย ส่วนทางด้านศิลปินชายที่โจรินชื่นชอบที่สุด ก็คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากนนทนนท์ ส่วนทางด้านอาหาร อาหารที่เธอนั้นชื่นชอบที่สุดก็คือ ชาบูหมูกระทะ ที่เธอบอกว่าสามารถกินได้ทุกวันไม่มีเบื่อ ส่วนทางด้านของหวานที่โจรินชื่นชอบนั้น ก็คือบานอฟฟี่และเฉาก๊วย ส่วนทางด้านของที่เธอไม่ชอบกิน ก็มีประมาณนี้ครับ นั่นก็คือโจรินเป็นคนไม่กินปูอัด ไม่กินรสเผ็ด ไม่กินวาซาบิ และไม่กินลูกเกดด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากแฟนคลับคนไหน ต้องการทำ food support ไปฝากโจรินแล้วก็ พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ละกันนะครับ และสุดท้ายที่อยากจะฝากให้แฟนคลับทุกๆคนได้รู้ก็คือ โจรินนั้นเป็นคนที่ไม่ชอบและกลัวผีมากๆ ฉะนั้นตอนน้องไลฟ์ IG แฟนๆที่เข้าไปพูดคุยทักทายกับน้องๆ ก็อยากจะให้หลีกเลี่ยงในการแซวประเด็นเหล่านี้นะครับ เพราะคนที่กลัวเขากลัวจริงๆ ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของโจริญ คัมภีรพันธุ์ หรือที่เรารู้จักกันในนามของโจริญ 4EVE ที่เราได้รวบรวมมาให้ทุกท่านได้ชมกัน ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ หรือหากเราพลาดข้อมูลตรงไหนไป ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ
เคยเป็นให้เธอทุกๆอย่างและแล้วฉันก็ตาสว่าง Don't want all my time just to be เบาๆ yeah.